วัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อครูฟ้านะคะ ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเรื่องการนับเลข ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เด็กๆนับเลขหนึ่งถึงสิบกันได้หรือยังคะ มานับไปพร้อมกับคุณครูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปรบมือให้ตัวเองค่ะ เด็กๆที่นับตามคุณครูเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนรู้จักตัวเลข หนึ่งถึงสิบ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถนับเลข หนึ่งถึงสิบ ได้ เรามาเริ่มเรียนเนื้อหากันเลยค่ะ ตัวเลขนี้คือเลขอะไรคะ คือเลขหนึ่งค่ะ ภาษาไทยอ่านว่าหนึ่ง ภาษาอังกฤษอ่านว่า one ตัวเลขนี้คือเลขอะไรคะ คือเลขสอง ภาษาไทยอ่านว่าสอง ภาษาอังกฤษ two เด็กๆจำตัวเลขกันด้วยนะคะ ตัวเลขต่อไป ตัวเลขแบบนี้คือเลขอะไรคะ เลขสาม ภาษาไทยอ่านว่าสาม ภาษาอังกฤษอ่านว่า three ตัวเลขนี้คือเลขอะไรคะ เลขสี่ ภาษาไทยอ่านว่าสี่ ภาษาอังกฤษอ่านว่า four มาดูตัวเลขต่อไปกันค่ะ เลขนี้คือเลขอะไรคะ เลขห้า ภาษาไทยอ่านว่าห้า ภาษาอังกฤษอ่านว่า five เลขต่อไปคือเลขหก ภาษาไทยอ่านว่าหก ภาษาอังกฤษอ่านว่า six เลขต่อไปคือเลขเจ็ด ภาษาไทยอ่านว่าเจ็ด ภาษาอังกฤษ seven มาดูตัวเลขต่อไปกันค่ะ เลขกลมๆสองอันแบบนี้ คือเลขแปด ภาษาไทยอ่านว่าแปด ภาษาอังกฤษอ่านว่า eight เลขนี้คือเลขอะไรคะ เลขเก้า ภาษาไทยอ่านว่าเก้า ภาษาอังกฤษอ่านว่า nine มาดูเลขต่อไปกันค่ะ เลขนี้คือเลขอะไรคะ เลขนี้คือเลขสิบ ตัวเลขสิบมีเลขหนึ่งกับศูนย์ ภาษาไทยอ่านว่าสิบ ภาษาอังกฤษอ่านว่า ten จบบทเรียนกันไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆเล่นเกมตอบคำถาม โดยมีกติกาว่าให้เด็กๆนับจำนวนภาพที่ครูกำหนด แล้วเลือกตอบคำถามที่ถูกต้องไปเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ให้นักเรียนนับเลขสองมีทั้งหมดกี่ตัว ครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ
Three, two, one.
หมดเวลาเด็กๆตอบข้อไหนกันเอ่ย มาดูเฉลยไปพร้อมคุณครูกันเลยค่ะ เลขสองมีหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว คำตอบคือมีสี่ตัว ข้อไหนคือเลขสี่คะ อันนี้คือเลขห้าผิด นี่คือเลขสี่ค่ะ เด็กๆที่ตอบถูกเก่งมากเลยค่ะ มาดูข้อต่อไปกันค่ะ ให้นักเรียนนับเลขสี่มีทั้งหมดกี่ตัวคะ คุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ
Three, two, one.
หมดเวลาค่ะ เด็กๆตอบข้อไหนกันเอ่ย มาดูเฉลยไปพร้อมกับคุณครูกันเลยค่ะ เลขสี่มีหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว สี่มีทั้งหมดห้าตัว เด็กๆตอบข้อไหนกันเอ่ย กอไก่คือเลขสาม ใครตอบผิดนะคะ มาดูเฉลยคำตอบกันค่ะ นี่คือเลขห้าค่ะ ใครที่ตอบถูกเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองค่ะ มาดูข้อต่อไปกันค่ะ ให้นักเรียนนับเลขห้ามีทั้งหมดกี่ตัว คุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ
Three, two, one.
หมดเวลาแล้วนะคะ มาฟังเฉลยกันเลยค่ะ เลขห้าทั้งหมดมีหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว เลขห้ามีทั้งหมดเจ็ดตัว ไหนใครตอบตอบถูกกันบ้างเอ่ยคะ นี่คือเลขเจ็ดค่ะ ปรบมือให้ตัวเอง ใครที่ตอบถูกเก่งมากเลยค่ะ มาดูข้อต่อไปกันค่ะ ให้นักเรียนนับจำนวนเลขสามทั้งหมดมีกี่ตัว คุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ
Three, two, one.
หมดเวลาค่ะ มาดูเฉลยไปพร้อมกับครูเลยค่ะ เลขสามมีหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เลขสามมีทั้งหมดหกตัว ใครตอบถูกกันบ้างเอ่ย ปรบมือให้ตัวเองค่ะ มาดูข้อต่อไปกันค่ะ ให้นักเรียนนับเลขหนึ่งมีทั้งหมดกี่ตัว คุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ
Three, two, one.
หมดเวลามาดูเฉลยกันค่ะ เลขหนึ่งมีหนึ่งตัว สองตัว สามตัว เลขหนึ่งมีทั้งหมดสามตัว ใครตอบถูกกันบ้างคะ ปรบมือให้ตัวเองค่ะ เก่งมาก เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียน และก็ได้ทำแบบทดสอบไปแล้ว ต่อไปครูจะให้เด็กๆทำใบงานที่ครูแจกไปให้นะคะ ขอความกรุณาคุณพ่อคุณแม่ หรือพี่ช่วยอธิบายรายละเอียดให้นักเรียนด้วยนะคะ แต่คุณพ่อคุณแม่ห้ามทำให้ลูกนะคะ แต่อธิบายให้ลูกเข้าใจได้ว่าทำยังไงข้อนี้เป็นยังไงขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ